So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
โอเคครับผมสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับโซเรียลนั่นเองครับวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำครับ ห้า อันดับสมาร์ทโฟนสเปคแรงครับที่ใช้ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์G ครับราคาถูกสุดคุ้มมากๆครับผมในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับผมไปเลยครับ อันดับที่ ห้า Xiaomi Redmi Note เก้าเอส ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนคุ้มค่ามากๆจากทาง Xiaomi นั่นเองครับ เพราะรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์G ที่มีราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นหน้าจอในขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นั่นเองครับ ซี พี ยู รุ่นนี้ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์G ความเร็ว สองจุดสาม GHz ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นไหลแน่นอนครับ ต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาสี่กิกรอมหกสิบสี่กิกครับ และกล้องหลังนะครับผมจะให้มาสี่เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก ห้า ล้าน และก็บวกอีกสองล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ ราคานะครับผมจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับผมใน Lazada เนี่ยจะขายเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ vivo iQOO ยู วัน ครับ รุ่นนี้แน่นอนครับผมไม่มีขายในไทยนะครับผม แต่ว่าจะมีขายในร้านค้านะครับ vivo Global Store นะครับอยู่ใน AliExpress นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลองไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับ vivo iQOO ยู วัน รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์G ความเร็ว สองจุดสาม GHz นั่นเองครับสำหรับหน่วยความจำรุ่นนี้นะครับผมจะให้แรมมาหกกิกรอมหกสิบสี่กิกนั่นเองครับ กล้องหลังนะครับสามเลนส์ครับผม สี่สิบแปด ล้านบวก สอง ล้าน แล้วก็บวกอีกสองล้านพิกเซลครับ f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ และราคานี้ครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับราคาไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผม อันดับที่ สาม Realme หก Pro ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆครับผม เพราะว่าเคยเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีมากๆเลยครับผมสำหรับ Realme หก Pro รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับ อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับผมใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์G ความเร็ว สองจุดสาม GHz เช่นเดิมครับ ต่อมานะครับในเรื่องของหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิกรอม หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ กล้องหลังของรุ่นนี้นะครับผมจะให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกันครับ หกสิบสี่ ล้านบวก สิบสอง ล้านบวก แปด ล้าน แล้วก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าคู่นะครับผม สิบหก ล้านบวก แปด ล้านพิกเซลครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ สำหรับราคาของรุ่นนี้นะครับเปิดตัวออกมาราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ อันดับที่ สอง Xiaomi Redmi Note เก้า Pro ครับ รุ่นนี้นะครับผมแทบจะไม่แตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Note เก้า เอส นะครับ แต่จะมีความแตกต่างในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ ที่รุ่นนี้เริ่มต้นอยู่ที่ RAM หก กิกนะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องหลังครับ ที่รุ่นนี้เนี่ยจะให้ความละเอียดเนี่ยสูงกว่านะครับ เป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นะครับจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ G ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เหมือนกันครับ และต่อมานะครับเป็นหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ และกล้องหลังนะครับความละเอียดเนี่ยอย่างที่บอกครับสูงกว่าครับผมนั่นคือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ บวก แปด ล้าน บวก ห้า ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซลครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ และราคานะครับผมอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้จะเป็นราคาเปิดตัวนะครับผม อันดับที่ หนึ่ง OPPO RENO สี่ ครับ รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าซื้อมากๆครับผม เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง Oppo นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้เนี่ยจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีมากๆอย่างแน่นอนครับ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นั่นเองครับ ในส่วนของ CPU ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ G ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้ใช้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันเลยทีเดียวครับ และกล้องหลังนะครับจะให้มาที่ สี่ เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดเจ็ด ครับ กล้องหน้าเป็นกล้องคู่นะครับผม สามสิบสอง ล้านพิกเซลบวก เอ ไอ ครับ และต่อมานะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์ครับ และราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ โอเคครับผมดูคลิปจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมยังไงเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ